ทุ่นมีทุ่นใหม่ทุ่นใหญ่อันหนึ่งทุ่นเล็กอันหนึ่งเมื่อก่อนมีแค่ทุ่นเล็กนะครับแต่ตอนนี้ก็มีทุ่นใหญ่เสริมมาแล้ว บ้านอำเภอชายหาดบ้านอำเภอสัตหีบนะครับทุกผู้ชมดูดิดู background ดูข้างหลังบ่าวแจ็คดิงามแต๊ะๆบรรยากาศจัดดีฮอนฮอนฮอน
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
แวะเที่ยวหาดบ้านอำเภอดีกว่าก่อนจะกลับบ้านนะครับ ทางเข้านะครับมันเข้าได้หลายทางเหมือนกันนะครับแต่บ่าวแจ็คจะเข้าทางตรงนี้สุขุมวิทนะครับ รู้สึกว่ามันถนนมันจะดีด้วยครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมง 8 นาทีครับ โอ้โหคนเยอะนี่ วันนี้วันอะไรอ่ะ คนเยอะ ไปจอดตรงนู้นดีกว่า หานั่งเล่นตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราจะเอามะม่วงเปรี้ยวมาด้วยอยากจะกินมะม่วงเปรี้ยวณตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่แหละครับคือบ้านอำเภอนะครับจะมีกังหันลมตรงนี้สักมีอันหนึ่งนะครับ มาจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลยสวยงามตรงนี้เลย โอ้โห มุมตรงนี้เลยเนี่ย มุมตรงนี้เลยพุ่งลงไปน้ำทะเลจะหัวเราะให้ เนี่ย โอ้โห สุดยอดบักกุ้ยเต้สุดยอดบักเป้า หาปิดรถก่อนเตอะงามล้ำ งามล้ำงามเหลือ นี่ครับบ้านอำเภอนะครับชายหาดบ้านอำเภอตรงนี้ก็คือทุ่นมีทุ่นใหม่ทุ่นใหญ่อันหนึ่งทุ่นเล็กอันหนึ่งเมื่อก่อนมีแค่ทุ่นเล็กนะครับแต่ตอนนี้ก็มีทุ่นใหญ่เสริมมานะแต่รู้สึกว่าเขาก็มาวางนานเหมือนกันแล้วเนาะ แล้วบ่าวแจ็คก็เลยมาตรงนี้เก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว นี่แต่ที่แน่ๆบ่าวแจ็คอยากจะเดินไปตรงนู้นอีกแล้วอะ อยากจะเดินไปจริงๆไม่ได้พูดเล่นไปดีกว่าไหม แล้วเราก็จอดรถไว้ตรงเนี้ยเนาะ โอเคเนาะ ไปดีกว่า ไปบ่าวแจ็คพร้อมละบ่าวแจ็คพร้อมละพร้อมที่เดินไปตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม เดินไปตรงนู้นด้วยสัมภาระของบ่าวแจ็คหิ้วกระเป๋านี้ด้วยนะครับ หิ้วกระเป๋าข้างในกระเป๋านี้บ่าวแจ็คก็มี ขนมปังเนาะมีเครื่องดื่มเนาะแล้วก็มี ของเปรี้ยวอ่ะ นี่ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยโอ้โห นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับขยะช่วยกันทิ้งในถังขยะกันนะครับ สวย สวยงาม แต่เบาแจ้คงไม่ไปถึงตรงนู้นนะครับเพราะว่าเห็นใกล้ๆตรงนี้นะมันไกลอยู่นะ เดี๋ยวเดิน เดินเล่นตรงต้นเมืองต้นไม้กัน สวยงาม ตรงนู้นก็พัทยา ไปอีกหน่อยดีกว่าไปอีกหน่อย ไปอีกหน่อยดีกว่าเนาะ สวัสดีครับ เปล่าครับมา นี่ มาบินโดรนกันนะเฮ้ยนั่งตรงนี้ดีกว่าไหมอ่ะ นั่งจุดตรงนี้ดีกว่าไหมอ่ะ นี่ น้ำทะเลตรงเนี้ยใสขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะลงไปดูน้ำให้ท่านผู้ชมได้พอนะครับน้ำนี่นะโอ้โหสุดๆเลยนะครับแค่เล่นขนาดเลยนะครับน้ำแบบนี้แต่บ่าวแจ็คมาคนเดียวเนาะก็ต้อง safety ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ อ้าวมีไหนละฮะโดนฮาลอยไปไหนละมองบ่เจอหาบ่เจอมันบินอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่นั่นเจอละเจอละมันลอยอยู่บนฟ้านั่นแหละครับท่านผู้ชมโอ้โหกว่าจะเจอ มาแล้วมาแล้วนะครับบ้านอำเภอนะครับหาดบ้านอำเภอสัตหีบนี่เองนะครับ มาแล้วก็มาเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะครับก่อนบ่าวแจ็คจะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ว่าสนุกสนุกนะครับเดินบนทุ่นเนี่ยมันเหมือนกับเราไปเดินบนยานอวกาศเลยนะ <laughs> เพราะมันโยกไปโยกมาแต่ตอนนี้ไอ้คลื่นมันไม่ค่อยแรงก็ไอ้ตัวทุ่นไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยไม่ค่อยโยกไปโยกมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ดูดิ คนเข้ามาเล่นน้ำกันเยอะเลยอ่ะดูดิ นู่นตรงเมื่อกี้เราแจ็คก็ไปตรงโน้นไปนั่งบินโดรนตรงโน้น ไปนั่งบินโดรนตรงโน้น อันนี้ก็ยาวเหมือนกันแต่สู้ที่นู่นไม่ได้ที่อะไรเกาะล้าน เกาะล้านก็ยาว ยาวสุดเลยสีเหลือง <laughs>
เนี่ยกูเนี่ยมีพลังไปช่วย ไม่ใช่ต่อยไม่ถึงเลย ก็เพราะไอ้ต่อกินท่อมนี่แหละต่อไม่ติด3 รอบแล้วส่วนพวกกูมีสารของ
จุดที่เบาแจ็คยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงทุ่นตรงนี้นะครับ มันฟินขนาดเลยนะครับ บรรยากาศนี่นะวิวอะงามงามงามแต่งามว่าพิกัดตรงนี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมได้มาเที่ยวจังหวัดชลบุรี มาแอ่วพัทยานะครับ อย่าลืมมาแวะแอ่วมาแวะเที่ยวนะครับ ชายหาดบ้านอำเภอ จุดพิกัดนี้นะครับ รับรองบ่ผิดหวังนะครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เบาแจ็คก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับเบาแจ็คเอามอเตอร์ไซค์ของเบาแจ็ค Cb500x จอดอยู่ตรงนู้นนะครับเนาะ จอดอยู่ตรงนู้น ได้มุมสวยด้วยนะครับ ก็พูดถึงนะถ้าสมมติว่าเราอยู่ มันก็ไม่ไกลจากสุขุมวิทนะเข้ามานิดเดียวเอง
เร็วโดดจะตายแล้วเนี่ยคุณเหนื่อยมาแล้วเนี่ย
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ